กลับเข้ามาเจอกันนะครับเบรกที่สองกับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิกับผมรันมรดกไทยนะครับอย่าลืมส่งรูปพระหาผมก็สามารถทำได้ พี จุด อาร์ ยู เอ็น สองห้าหนึ่งหก นะครับหรือโทรสอบถามพระเครื่อง ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว อ่ะไปดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตกนะครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อทานั้นมีลักษณะนะครับมีพุทธลักษณะคล้ายๆพิมพ์เล็บมือนะครับหลวงพ่อทางวัดพะเนียงแตกนครปฐมนะครับท่านเป็นอริยสงฆ์ที่เชี่ยวชาญนะครับด้านสมถวิปัสสนากรรมฐานนะครับเป็นที่โปรดปรานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะครับทรงได้รับกิจนิมนต์ร่วมพระราชพิธีหลวงอยู่บ่อยครั้งนะครับแม้กระทั่งในพิธีพุทธาภิเษกของ กรมพระยาปวเรศนะครับนั่นก็คือพุทธาภิเษกพระกริ่งปวเรศหลวงพ่อทาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ได้รับ การได้รับกิจนิมนต์นะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับหลวงพ่อนะครับตามประวัตินะครับว่ากันว่าเกิดเมื่อราวๆ สองพันสามร้อย นะครับหกสิบหก ที่ราชบุรีนะครับ สกุลของท่านนั้นนะครับบรรพบุรุษของท่านนั้นอพยพมาจากฝั่งเวียงจันทร์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่สามแล้วก็ได้ลงหลักปักฐานอยู่แถบราชบุรีนครปฐมอย่างเงี้ยกระจัดกระจายกันไปทั่วนะครับลาวส่งลาวพวนอย่างเงี้ยนะครับ หลวงพ่อนะครับได้บวชเมื่อตอนอายุสิบห้านะครับบวชที่ราชบุรีนะบวชที่ราชบุรีนะครับในสมัยที่เป็นเณรก็ตั้งใจเรียนวิปัสสนานะครับศึกษา อักขระขอมบาลีอักขระไทยนะครับจนเป็นที่แตกฉานนะครับ หลวงพ่อทานั้นนะครับเมื่ออุปสมบทอายุครบอุปสมบทจึงได้รับการอุปสมบทที่วัดบ้านค้องอำเภอโพธารามสมัยนั้นเป็นสำนักปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่มีชื่อเสียงนะครับ ท่านปฏิบัติธรรมวินัยพร้อมกับเรียนอักขระขอมบาลีควบคู่กันไปนะครับ จนนะครับเมื่อ <coughs> ถึงเวลาออกธุดงค์นะครับหลวงพ่อทาก็ปลีกวิเวกทำการธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆไปนมัสการเจดีย์ชเวดากองนะครับนมัสการรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีนะครับแล้วก็ได้ไปนมัสการ สมเด็จองค์ พระพุทธชินราชนะครับที่พิษณุโลก เสร็จแล้วนะครับหลวงพ่อก็ได้ธุดงค์มาอย่างนครปฐมนะครับแถวตำบลพะเนียงแตกนะปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นตำบลมาบแค มีวัดเก่านะครับวัดร้างนะเหมาะแก่การปักกฎเจริญ เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะครับหลวงพ่อ จึงปักกลดอยู่ที่นั่นแล้ว เมื่อเข้าฌานสมาบัติก็ได้นิมิตเห็นนะครับได้นิมิตเห็นพร้อมทั้งเจอระฆังนะครับเจอระฆังแล้วก็เจอลายแทง นะเจอลายแทง เมื่อครั้งในอดีตนะครับ ปรากฏว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ขอปู่โสมเฝ้าทรัพย์ขออะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าขุดพบสมบัติอยู่ใต้ระฆังนะครับอยู่ใต้ระฆังเสร็จแล้วก็นำเงินมาสร้างวัดนะครับก็ เลยเป็นที่มาของคำว่าวัดพะเนียงแตกนั่นเองนะครับบางคนก็บอกว่าท่านชอบเล่นพลุไฟอ่าพลุไฟตะไลกันบางครั้งมีงานประจำปีอย่างเงี้ยท่านก็จะเอามือไปอุดปากพลุไว้นะครับก็ ทำให้พลุนั้นระเบิดแต่ตัวท่านไม่เป็นอะไรนะครับบางตำนานก็บอกว่าเป็นแบบนี้นะครับเอาละ ไปดูนะครับไปดูเหรียญหล่อของท่านกันนะครับ เหรียญหล่อของท่านนะครับมีรูปร่างลักษณะเป็นรูปคล้ายๆพิมพ์เล็บมือนะครับพิมพ์เล็บมือเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเท เพราะฉะนั้นแล้วเทโบราณหล่อโบราณนะครับจะต้องเทดินไทยมีกรวดมีทรายฝังอยู่ในเนื้อนะครับด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธนั่งสมาธินะครับมีฐานผ้าทิพย์นะมีฐานชุกชีมีประภามณฑลนะครับมีประภามณฑลนั่งประทับอยู่ลาข้างหน้าต้นโพนะครับข้างหน้าต้นโพด้านหลังนะครับ แม่พิมพ์ด้านหน้าแม่พิมพ์ด้านหน้ามีตัวเดียวแม่พิมพ์ด้านหลังนั้นนะครับแม่พิมพ์ด้านหลังนั้นมีสองตัวนะครับมีสองแบบสองยันนะหนึ่งนั่นก็คือยันตัวนี้นะครับอุ อุมะนะครับตัวอุกับตัวมะแล้วด้านหลังอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นมะอะอุนะครับด้านหลังอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นมะอะอุนะ อันนี้เป็นหลัง อุมะนะ วิธีการสังเกตนะครับวิธีการสังเกตเมื่อช่างได้ขี้ผึ้งนะครับช่างได้ช่างได้ขี้ผึ้งแล้วก็รีดขี้ผึ้งนะครับรีดขี้ผึ้งอ่าแล้วก็ต่อชนวนนะครับเมื่อได้หุ่นเทียนแล้วช่างก็จะต่อหุ่นต่อเดือยนะครับต่อเดือยต่อชนวนที่ก้นนั่นเองนะอันนี้น่าจะเทเป็นช่อเพราะมีเดือยนะครับมีเดือยนะ พระที่มีแม่พิมพ์หน้า มีแม่พิมพ์ด้านหน้ามีแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับมีแม่พิมพ์ด้านหลังแบบนี้ สิ่งที่ขาดไปไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือด้านข้างนะด้านข้างนะครับนะด้านข้างคือองค์ประกอบหลักเลยแม่พิมพ์มีสองตัวขี้ผึ้งมีสองแผ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะต้องปรากฏร่องรอยของการประกบนะครับประกบอาจะต้องเหลือร่องไว้นะจะต้องเหลือร่องไว้ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งนะครับอันนี้สำคัญนะครับสำคัญนะสำคัญเป็นจุดสำคัญในการพิจารณานะครับเนี่ยเห็นไหมร่องประกบขี้ผึ้งนะครับนะ เมื่อช่างเทออกมาแล้วนะครับเทออกมาแล้วไปดูพิมพ์นะครับลักษณะของพิมพ์นะ เพื่อนๆต้องดูดูให้คมชัดนะครับทุกเส้นสายไม่ว่าจะเป็นเส้นประภามณฑลนะครับตั้งแต่ด้านบนนะด้านบนจะหลดด้านล่างเลยนะครับทุกเส้นมีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ จะมีความคมชัดมากนะถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเราสังเกตดีๆเราจะพบว่าเส้นประภามณฑลบริเวณซุ้มนะครับซุ้มฝั่ง ขวามือเราซ้ายมือพระนะครับซ้ายมือองค์พระด้านซ้ายองค์พระนั่นก็คือซุ้มไปดูนะครับทุกองค์เลยซุ้มฝั่งนี้นะครับจะหนา ฝั่งนี้จะหนานะครับหนาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ พอถึงส่วนเว้าส่วนโค้งเมื่อไหร่นะครับส่วนปลายส่วนปลายฝั่งนี้นะครับทุกองค์นะครับทุกองค์จะเลียวจะเลียวแล้วค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ นะอันนี้อันนี้คือจุดสังเกตนะครับเห็นไหมครับ บริเวณนี้จะอวบล่ำเห็นไหมครับแล้วค่อยๆแผ่วค่อยๆค่อยๆเล็กมาเห็นไหมครับ กลุ่มโพ อันนี้เป็นจุดสังเกตส่วนตัวนะกลุ่มโพนะครับกลุ่มโพกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าทุกองค์นะครับกลุ่ม กลุ่มที่สองนั้นจากด้านล่างนะครับกลุ่มที่อ่านี้ผมนับหนึ่งนะนับสองนะครับ บริเวณนี้จะมีกิ่งเห็นไหมครับจะมีกิ่งโพอ่าจะมีกิ่งโพแทงออกมาทุกองค์เลยนะครับแล้วกิ่งโพนี้กับใบโพนี้ เวลามาบรรจบกันนะครับจะเป็นรูปวงกลม จะเป็นรูปวงกลมนะครับเห็นไหมครับขมวดเข้าหา เนี่ยขมวดชิดซุ้มประภามณฑลเนี่ยนะครับ ทีมงานมีภาพนิ่งไหมสองสามภาพที่ผมวงไว้นะครับเป็นรูปเปรียบเทียบหลายๆองค์เลยนะครับหลายๆองค์ว่ามันเหมือนกันไหมนะครับ กิ่งโพกิ่งโพกลุ่มที่สองเห็นไหมครับว่าจะเป็นรูปวงกลมนะอันนี้จะเป็นรูปวงกลมเลยนะครับเห็นไหมครับอลองดูอีกหนึ่งองค์อันนี้ของคุณหนุ่มสวยมากของคุณหนุ่มนครปฐมนะขออนุญาตยืมรูปเลยนะนะ อ่านะครับอันนี้เห็นไหมครับปลายนะกิ่งโพก้านโพนั่นเองนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งองค์เห็นไหมครับว่าจะขมวดกันเป็นรูปวงกลมกิ่งโพนะครับกิ่งโพอ่าม้วนลงมาเป็นรูปวงกลมนะครับมาจรดกับกิ่งโพด้านล่างเห็นไหมครับทุกองค์นะทุกองค์จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ นะ อันนี้ก็อีกองค์เนี่ยอันนี้ของคุณหนุ่มนะครับชัดเจนเลยอ่า ลำดับต่อไปลำดับต่อไปนะครับ บริเวณปลายนะครับบริเวณปลายประภามณฑล อ่า ปลายประภามณฑลนะครับบริเวณตั้งแต่นี้นะอ่าตั้งแต่ซ้ายจรดขวานะครับจะเป็นหลุมยุบนะครับ อ่าจะเป็นหลุมยุบลงไปนะจะเป็นหลุมยุบลงไปเป็นทางยาวนะครับบางองค์บางองค์ที่กดติดสวยๆนะครับเนี่ยมองเห็นจะเป็นเส้นแตก นะเส้นแตกปลายยอดประภามณฑลนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีเส้นแตกวิ่งวิ่งยาวจรดซ้ายจรดขวาเลยแล้วพื้นที่เนี่ยจะเป็นหลุมยุบลงไปนะจะเป็นหลุมยุบลงไปแบบนี้เลยนะครับเนี่ย บางองค์นะครับบางองค์ที่กดติดชัดๆเลยนะครับก็จะมีเส้นซ้อนอยู่บริเวณชีโบนะครับจะมีเส้นซ้อนอยู่บริเวณชีโบขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ใบหน้าคล้ายๆผลมะตูมนะครับเห็นไหมครับ เส้นเส้นข้างในก็ต้องคมนะครับเห็นไหมครับคมชัดของเก๊ของเก๊ถอดไม่ติดนะจ๊ะนะครับเนี่ยเส้นซ้อนนะรายละเอียดความคมชัดนะครับอีกหนึ่งจุดที่ผมใช้ดูนะครับบางองค์นะครับบางองค์สังกติขึ้นเลยเส้นจีวรเนี่ยเส้นจีวรก็จะขึ้นนะบริเวณนี้จะเป็นเส้นนูนเนี่ยเห็นลางๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ย สังกติหน้าอกก็จะเป็นเส้นนูนเห็นไหมครับ แล้วมีความพิเศษเห็นไหมครับ สังกติ สังกติจะเป็นเส้นนูนนะครับพาดพาดหัวไหล่ไปเลยนะพาดหัวไหล่ไปเลยนะครับจะเป็นตัวนูนจะเป็นเส้นนูนนะครับเห็นไหมครับนี่บางองค์สวยๆก็จะมีเส้นคอนะครับอ่าจะบางองค์สวยๆก็จะมีเส้นคอเห็นไหมครับอันนี้สำคัญเหมือนกันต้องเป็นตัวนูนแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวนูนแบบนี้เลย นะเห็นไหมครับ อ่า นะเป็นเป็นตัวนูนพาดพาดเกยไปทางด้านหลังเลยนะครับ ลำดับต่อมานะครับลำดับต่อมา เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ท้อง อันนี้คือพิมพ์นะอ่าพิมพ์หนึ่งเนี่ยหนาหนาแล้วค่อยๆบางนะครับหนาแล้วค่อยๆบางบริเวณนี้กิ่งม้วนเป็นรูปวงกลมนะครับท้องท้องยุบเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณนี้จะเป็นหลุมยุบลงไปเป็นทุกองค์นะครับเป็นทุกองค์จะเป็นหลุมยุบลงไปนะเพื่อนๆจำรูปท้องไว้ให้ดีๆนะครับท้องค่อนข้างจะออกเป็นรูปเวลาเราเอาไข่ไข่มาวางขวางไว้อะเป็นรูปวงรีนะครับเป็นรูปวงรีนะ ท้องนะครับจะเป็นรูปวงรีนะครับเนี่ยมันเป็นรูปวงรีเพื่อนๆต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะการเล่นเหรียญหล่อนั้นนะครับแม่พิมพ์ <coughs> ประทานโทษ แม่พิมพ์แม่พิมพ์สำคัญที่สุดนะครับนะ ตัวเก๊เนี่ย ผมยังไม่เคยเห็น ตัวเก๊ดีๆเลยนะครับเนี่ยตัวเก๊ ส่วนใหญ่แล้วจะถอดเส้นนี้ไม่ติดนะครับเนี่ย เส้นซ้อนเนี่ยเส้นซ้อนที่มือที่วิ่งไปเนี่ยเนี่ยด้านล่างนะครับเห็นไหมครับก็จะมีเส้นซ้อนบริเวณขาขาก็จะมีเส้นซ้อนนะครับนะ เนี่ย นะก็จะมีเส้นซ้อนนะครับเป็นเส้นแตกคมๆเป็นเส้นนูนขึ้นมานะครับนะจะเป็นเส้นนูนพาดมานี่ก็จะมีนะครับเห็นไหมครับเนี่ย การนั่งการนั่งก็เหมือนกันนะครับการนั่งก็เหมือนกันอันนี้สำคัญนะเพื่อนๆต้องจำนะครับจำหัวเข่าจำอะไรไว้องค์ที่สวยนะครับองค์ที่สวยบางองค์บางองค์มีกำไลมือกำไลเท้านะครับก็จะมีเนื้อนูนก็จะมีเนื้อนูนอันนี้เห็นแต่กำไลเท้าเห็นไหมครับข้อเท้าเนี่ย เนี่ยข้อเท้าอาจจะเห็นกำไลมือหล่อไม่ติดนะครับบางองค์จะติดนะครับกำไลมือนะอันนี้ติดแต่เท้าฝั่งนี้นะครับนะ นักเล่นรุ่นเก่านะครับเล่นนักเล่นรุ่นเก่าส่วนใหญ่แล้วก็จะจำหลุมนะจะจำหลุมบริเวณผ้าทิพย์นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆหลุมยุบนี้ <coughs> ถ้ามองมองกันให้ดีๆนะครับจะมีความคมและเป็นเหลี่ยมนะมีความคมและเป็นเหลี่ยมสังเกตดูดีๆนะครับอันนี้คือขาใช่ไหมหลุมยุบนะจุดหักเหบริเวณนี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมมองดูแล้วคล้ายตัว เอ็ม นะคล้ายตัว เอ็ม ภาษาอังกฤษนะครับทีมงานมีภาพนิ่งไหม นะมันจะมีอยู่องค์หนึ่งที่แบบชัดๆมาอันนี้ก็พอเห็นนะครับเป็นเหลี่ยมแบบนี้เลยเป็นสามเหลี่ยมแบบชัดเจนเลยและเป็นหลุมยุบนะครับเป็นหลุมยุบมองดู เป็นตัว เอ็ม นะครับมองดูเป็นตัว เอ็ม อ่าอ่าแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยจะเป็นหลุมยุบแล้วจะมีความคมมากนะครับเห็นเส้นแตกตรงขาไหมครับเนี่ยเส้นแตกตรงขาอันนี้เส้นสังกติพาดมาเห็นไหมเป็นเส้นนูนเนี่ยสังกตินูนเด่นเส้นนูนตรงหัวไหล่เห็นไหมครับองค์เนี่ย เส้นแตกเหนือประภามณฑลเนี่ยชัดเจนเลยนะครับนะชัดเจนองค์นี้มีตำหนิครบเลย นะครับ อ่ะไปดูลำดับต่อไป <coughs> นะ ต่อไปนะครับนอกจากหลุมยุบพวกนี้เพื่อนๆต้องจำนะครับจำอันนี้คือตำหนิในพิมพ์เลยแม่พิมพ์พระเป็นแบบนี้นะครับหุ่นเทียนก็เป็นแบบนี้อ่า ฐานฐานก็จะเป็นร่องยุบลงไปนะครับเนี่ยจะเป็นร่องยุบลงไป ฐานชั้นล่างสุดนะครับเนี่ย จะเป็นร่องยุบลงไป แล้วฐานเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นเส้นตรงนะครับเห็นไหมครับ มักจะเป็นเส้นตรงของเก๊ของเลียนแบบไม่เรียบร้อยเส้นมันจะยึกยักยึกยักมันจะบิดมันจะเบี้ยวนะครับจะไม่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับเนี่ย ด้านบนด้านบนก็จะเป็นเส้นตรงเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีหลุมมีหลุมแต่ว่าจะมีเส้นขั้นนะครับผ้าทิพย์เนี่ยพวกลายฐานชุกชีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะมีขีดนะจะมีขีดขั้นกลางนะมีขีดขั้นกลางนะครับแต่พระหล่อโบราณเอาแน่เอานอนไม่ได้บางองค์ก็จะมีสลากนะครับบางองค์ก็จะมีสลากเป็นเนื้อเกินขึ้นมาอ่าแล้วแต่นะครับพิมพ์ ผมบอกแล้วว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับพิมพ์นี่โคตรสำคัญเลยนะ ดูความคมชัดนะความคมชัดเป็นหลักผิวตึงนะครับพื้นผิวตึงนะครับ งานโบราณเทออกมาแล้วตึงเป๊ะเลย นะ เส้นซุ้มเส้นซุ้มนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าทุกซุ้มทุกเส้นนะครับมีความคม นะมีความคมชัดมากนะครับเนี่ย งานหล่อโบราณงานหล่อโบราณนะครับก็จะมีคราบไฟคราบไฟอยู่ผิวหน้าอย่างเงี้ยนะเป็นผิวดำๆแดงๆบางองค์ไม่ได้ใช้ก็เกิดจะเกิด บางคนก็เรียกสาไฟนะครับสาไฟเวลามันความร้อนโลหะร้อนๆโดนกับเบ้าร้อนๆเนี่ยมันก็จะเกิดแรงปะทุนะครับความร้อนกับความร้อนมันก็จะเกิดสะเก็ดไฟขึ้นมานะครับ คราบเบ้าฝังอยู่ตามซอกนะครับที่สำคัญส่วนที่สำคัญเลยเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ จะต้องมีให้เห็นนะครับจะต้องมีให้เห็นนะอย่างเงี้ยฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่งเม็ด อ่านี่อีกหนึ่งเม็ด อ่าอันนี้คือตกทรายนะครับตกทรายเนี่ยพวกกรวดพวกอะไรเงี้ยจะฝัง smooth ฝัง smooth อยู่ในเนื้อพระเลยนะครับเนื่องจากว่า ตอนพอกหุ่นเทียนพอกอะไรนั้นนะครับอาจจะมีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายพวกนี้ก็จะฝังฝังอยู่ในเนื้อนะครับฝังอยู่ในเนื้อเทียนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเทออกมาแล้วไอ้พวกนี้มันก็จะเกาะอยู่นะครับอันนี้คือส่วนสำคัญในการพิจารณานะครับเห็นไหมครับ ตัวอุณาโลมเห็นไหมครับตัวอุณาโลม มีความคมชัดลึกนะครับเห็นไหมครับ เส้นซุ้มนะเส้นซุ้มนะครับมีความคมนะมีความคมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยโอ้อันนี้มีรอยจานด้วยนะครับเรียนให้ทราบถ้าด้านหลังนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรุ่นสองนี่จะเป็นอุอุมินะครับจะเป็นอุมิแต่อันเนี้ย มีคำว่าอุมะนะครับบางทีหลวงพ่อจะจานให้ส่วนใหญ่แล้วเท่าที่พบเจอนะครับจะมีรอยจานสระอิเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรูปสระอิเลยนะถ้ามีก็ถือว่าดีมากนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ถือเป็นข้อยุติไม่ถือ ชี้บ่งวัดกันที่เก๊แท้นะครับมีลายมือมีรอยจานก็แสดงว่าหลวงพ่อจานให้นะครับจานสระอิชัดเจนเลยอ่านได้ว่ามินะครับอุมิ บางองค์ก็จะจานรอบอักขระนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ก็จะเห็นจะเห็นรอยจานรอบอักขระเลยนะครับแล้วก็เติมสระอิเข้าไปเป็นอุมินะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นมะอาอุนะครับจะเป็นมะอาอุนะ ด้านข้างนะเห็นไหมครับรอยตะไบ นะรอยตะไบนะครับทีนี้มาดูรอยตะไบกันบ้าง เห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนๆจำเบอร์ตะไบไว้นะครับการเก็บงานเนี่ยจำเบอร์จำความถี่ความห่างของร่องนะครับของร่องตะไบพวกนี้นะครับเนี่ยเบอร์ตะไบพวกนี้มีส่วนสำคัญในการช่วยพิจารณาที่สำคัญเลยตะเข็บนะครับตะเข็บข้างร่องรอยของการประกบแม่พิมพ์นะครับประกบหน้าประกบหลังต้องมีนะครับเหรียญเหรียญค่อนข้างหนานะครับหนานิดนึงเนื่องจากว่า มีแผ่นหน้าแผ่นหลังนะครับอ่ะจำรอยตะไบเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นรอยก้านชนวนนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้เลื่อยออกนะอันนี้น่าจะหักออกเลยน่าจะหักออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบริเวณนี้มันจะซุยๆนิดนึงนะ ก้านก้านชนวนเนี่ยเวลาเราเลื่อยเนี่ยผิวมันก็จะตึงนะครับเวลาถ้าเลื่อยออกก็จะตึงแต่ถ้าหักออกไปอย่างเงี้ย มันก็จะมี ซุยๆหน่อยอ่า ให้ดูหลายๆมุมนะครับดูรอยตะไบอ่า นะดูรอยตะไบเห็นไหมครับแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เท่ากันเห็นไหมนะอันนี้เห็นชัดเจนเลยเนี่ยรอยประกบเนี่ยรอยเหลื่อมๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือด้านข้างอ่า นี่ชัดเจนมากอันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวอ่าประทานโทษอันนี้ตัวหน้าอันนี้ตัวหลังเนี่ยเนี่ยรอยประกบเขายังมีอยู่นะครับเห็นไหมครับ คลาสสิกมากอันนี้เป็นหนึ่งในเหรียญหล่อโบราณที่สวยที่สุดนะครับที่สวยที่สุดแล้วมีพุทธคุณเข้มขลังนะครับในอดีตเนี่ยพี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรนะครับนักเล่นรุ่นโบราณนะครับมักจะหวงแหน เหรียญหล่อหลวงพ่อทามากกว่าจอบเล็กจอบใหญ่ของหลวงพ่อเงินนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นตามตำนานนะนะตามตำนานนะครับนะกระแสเนื้อกระแสเนื้อนะครับส่วนใหญ่จะออก แดง นะแดงแกมเหลืองนะครับอมแดงอมเหลืองนะบางองค์ก็ออกเป็นสีแดงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีอมเหลืองปรากฏให้เห็นเนื้อเหลืองก็มีนะครับเนื้อเหลืองก็มีถ้าพิมพ์ถูกผมก็เช่านะครับถ้าพิมพ์ถูกผมก็เช่านะแล้วความร้อนเวลาโลหะความร้อนมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยนะครับมักจะเกิดเป็นจ้ำนะจะเกิดเป็นจ้ำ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 อย่างเงี้ยอันนี้คือ ข้อแตกต่างของโลหะของหลวงพ่อทานะครับเนื่องจากว่าอันเนี้ย อันนี้อันนี้เทที่วัดก็จริงนะครับเทที่วัดก็จริงแต่ว่าวัดไม่ได้เทเองนะวัดต้องจ้างช่างมาจากกรุงเทพนะครับนะเพราะว่าวัดวัดไม่มีทางทำแบบนี้ได้นะครับในอดีตเนื่องจากว่าเสียเวลาใช้เวลานานอย่างมากใช้เวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างนานกว่าจะทำแบบนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเหมือนทองเหลืองทองเหลืองทองแดงประทานโทษเหมือนทองเหลืองทองแดงมันไม่เข้ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเกิดจ้ำเป็นดวงเป็นดวงเป็นดวงอย่างเงี้ยก็ทำให้ง่ายกับการพิจารณาเก๊แท้นะครับเห็นไหมครับ นะพอสังเขปนะครับพอสังเขปเนี่ยคาบเบ้านี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึง เห็นเบ้ามันอยู่ข้างหน้าอืม ตรงนี้ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย เบ้าจะอยู่เนี่ยตามซอกตามอะไรในบริเวณหัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมหน่อย อ่ะเห็นไหมครับจะมีเบ้าเป็นสีดินนวลๆนะบางองค์ก็จะเบ้าเป็นสีดำนะครับ นี่ในซอกเห็นไหมครับ ก็จะปรากฏดินเบ้าเนี่ยตามซอกอันนี้มีให้เห็นนะครับเนี่ย ในซอกชีโบเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ดินเบ้าที่นำมาประกบนั้นส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะมีเนื้อละเอียดนะจะมีเนื้อละเอียดยิบเลยนะครับเนื่องจากว่าคนโบราณค่อนข้างพิถีพิถันนะครับพิถีพิถันในการร่อนในการกรองกรองดินนะครับอืม เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีกรวดเม็ดใหญ่ๆให้เห็นนะครับ อ่า เอาละหวังว่า เพื่อนๆทางบ้านคงได้ความรู้กันบ้างพอสมควรไหนขอดูรูปพระเก๊หน่อย อ่ะพาไปดูพระเก๊สักหนึ่งองค์เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ อ่ามันเห็นอยู่องค์หนึ่งแวบๆอันนี้คือพระเลียนแบบนะครับพระเลียนแบบเห็นไหม วงกลมจะหายไปนะ หัวไหล่สังกติไม่นูนเห็นไหมครับเส้น ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเห็นไหมครับเส้นฐานข้างล่างเนี่ยฐานข้างล่างเห็นไหมครับฐานก็จะไม่ยุบ ตัว เอ็ม ก็จะมองไม่เห็น ขาอนาโตมีก็ผิดนะครับขีดใต้ขาขีดใต้แขนถอดไม่ติดนะครับเห็นไหมครับไม่มี นะอันนี้คือพระเลียนแบบพระก๊อปปี้นั่นเองนะครับ อ่ะเอามาเปรียบเทียบให้ดูอย่าไปจำนะองค์นี้ นะ อ่ะเพื่อนๆสามารถส่งรูปถ่ายหาผมได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถนี่เก๊กับแท้มันห่างกันคนละโยชน์เลย ห่างกันเยอะนะครับเห็นไหมครับว่าองค์พระเนี่ย ท้องเขาจะยุบเนี่ยอนาโตมีเขาการวางแขนได้เหลี่ยมได้ฉากความคมจะถดถอยจะหายไปซุ้มประภามณฑลด้านบนสุดที่ผมบอกว่ามันจะค่อยๆเล็กไปเรื่อยๆแต่อันเนี้ยจะไล่เลี่ยกันเลยเห็นไหมครับมันจะอ้วนเท่ากันเลยนะ อันเนี้ยคือพระเลียนแบบ นะงานก็ไม่เรียบร้อยฐานก็ไม่เรียบร้อยเห็นไหมครับมันจะบิดมันจะเบี้ยวนะฐานชั้นบนสุดนะใกล้ๆขาเห็นไหมครับ มันจะโค้งไปโค้งมานะอันนี้คือพระเกนะครับอ่ะ เดี๋ยวเบรกหน้านะครับเบรกหน้า เพื่อนๆมีคำถามสามารถถามได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับพิมพ์คำถามได้เลยทั้งในแฟนเพจ Facebook นะครับหรือทางด้านล่างหน้าจอนะครับ เอส เอ็ม เอส ก็สามารถส่งมาได้เลย สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะครับแล้วก็ร่วมพูดคุยกัน ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง โทรติดกรุณาปิดเสียงทีวีด้วยนะครับเพื่อการสนทนาที่ราบรื่นนะครับเอาละเบรกนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับผม